โอ้โห เป็นไง หนุกไหมคะ หนุกไหมคะ
ไปเดิน
หนุกไหมคะ
สนุกมาก
จ้า ไปเลยค่ะ เดินต่อเลยค่ะ จะไปที่พักใช่ไหม
ใช่
เอาหน้าเดินสิคะ อย่าเอาหลังเดินค่ะ
หน้าเดินก็ยังสิเดินบ่ไหวอยู่
หน้าเดินค่ะ หันไปเลยค่ะ ไปไหนกัน
อ๋อ จะไปนู่นค่ะ ซิปไลน์
อ๋อ จะเข้าที่พักใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้เรามาเล่นซิปไลน์
จะเข้าที่พัก โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ลาวค่ะ จะเข้าที่พักนะคะ จะเข้าที่พักใช่ไหมคะ เงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย
ใช่ค่ะ
พี่มิน พี่มิน ไปไหน ไปไหนพี่มิน ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ โอเค เชิญค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้เราพาเจ้าของวันเกิดมา
หนูตุ๊ก
จ้า
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ พี่มินหนักเลย พี่มินหนักเลย อ่ะ พี่มินไปก่อน พี่มินไปก่อนค่ะ